สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน SYNK Smart Shop อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถตัวใหม่นะครับจากค่าย WL นะฮะ มาจะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งออกมา ช่วงนี้ก็ออกมารัวๆนะฮะค่าย WL ตัวนี้นะครับเป็น body แบบสีออกเขียวเรืองแสงนะฮะเหลืองๆหน่อย นี่นะครับกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ชื่อรุ่นของเขานะครับ จะเป็นรุ่น 144 นะฮะ 002 นะครับ ตัวนี้เป็นรถ buggy นะฮะ สเกล 1:14 นะฮะ Super Power นะฮะเครื่อง 2.4G นะครับ Ready to Run แล้วก็ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็น 4 wheel drive นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับด้านใน นะฮะ ก็ค่าย WL นะครับ ล็อกมาเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องจัดส่งนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรถข้างในกันหน่อยว่าสวยแค่ไหน อันนี้สเกล1:14 นะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ WL จะออกจะมาแต่พวกรถ 1:10 1:12 อ่ะ ช่วงนี้จะเป็นรถที่ไซส์ กระทัดรัดลงมานิดนึง แต่ก็ไม่เล็กนะ นี่นะฮะ1:14 ให้ดูนะครับนี่นะครับ body สวยนะ ยางมันยางลมนะ นี่นะฮะยางลม นิ่มๆเลย นิ่มๆเลย โดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะเนี่ย ดูลายลวดลาย body สวยดี นะ แม็กตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะ สี ตัวนี้เป็นแบบสีแบบแนวแบบ สะท้อนแสงนะ สวยอยู่นะฮะ ด้านในมี คนขับนะ2 คน นี่นะครับ ด้านหน้า ให้ดูด้านล่าง ด้านล่างนะฮะ เป็นเพจอลูมิเนียมนะฮะ ทั้งเกือบจะทั้งคันเลยนะเนี่ย แข็งแรงมากนะฮะ ปีกนกตัวนี้เป็นปีกนกพลาสติกนะครับ นะปีกนกพลาสติกอยู่นะครับ พวกกระดูกหมาต่างๆพวกนี้เป็นเหล็กหมดแล้วนะฮะ เฟือง กระดูกหมาเป็นเหล็กนะฮะ เฟืองเหล็กนะฮะ โช้คนะให้ดูโช้ค โอ้หนึบนะ ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างหนึบ นี่ ดูการคืนตัวนะฮะ ค่อนข้างหนึบอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูด้านในกันหน่อย รถมาถึงเนี่ยมันจะ ล้อจะเอียงซ้ายเอียงขวานี่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับศูนย์ได้ไม่ต้องห่วงนะฮะ พวกนี้รถ buggy ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ มาจากทางค่ายเลย นี่นะครับ ด้านบนนี้น่าจะมีไฟนะครับนี่นะ มีชุดไฟต่อเข้ามานะครับ ให้ดูด้านใน นี่ ชุด speed นะครับ body โครงแรงสวยนะ พวกนี่นะฮะ tower choke ดู tower choke นะฮะ tower choke ตัวนี้เป็นเหล็กนะฮะ นะเป็นอลูนะฮะตัวนี้หน้าหลังเลยนะเป็นอลู ค่อนข้างแข็ง นะฮะนี่ชุดสปริง ชุดโช้คนะสปริงแบบสวยนะ แต่งมาสวย นะฮะเดี๋ยวดูแบตหน่อยว่าให้แบต เป็นตัวไหนมา ตัวนี้ก็เดี๋ยวนี้เขาทำตัวล็อกมาดีนะของค่ายนี้ โอ้แบตค่อนข้างสวยเดี๋ยวขอเอามาดูหน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่นะครับโอ้เป็นแบตก้อนสีดำสวยเลย นี่นะฮะ1,500 มิลลิแอม นะฮะ1,500 มิลลิแอม 7.4 นะฮะ 7.4 1,500 มิลลิแอม2เซลล์นะ ค่อนข้างบางนะฮะตัวนี้ก้อนบางอยู่ ก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มแบตเพิ่ม แอมได้นะครับแต่อาจจะต้องดูเรื่องรางใส่แบตนิดนึงหรือว่าถ้าไม่ซีเรียสก็วางพาดข้างบนแล้วหาพวก cable tie รัดเอานะฮะ ก็จะได้แอมที่ใหญ่ขึ้นเล่นนานขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราลอง test รถกัน นี่นะครับเป็นปลั๊กดินแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวผม รีโมทอยู่ไหนนะรีโมทอยู่นี่ รีโมทก็น่าจะเป็นตัวเดิมของค่าย WL ที่ทุกตัวใช้เหมือนกันหมด นี่นะฮะตัวเดิม ใช้เป็นถ่าน 2A นะ 2A 4 ก้อน ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะ ตัวเพจด้านล่างอลูทั้งหมดน่าจะแข็งอยู่ นะคุ้มค่าอยู่ละ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์อยู่นี้นะฮะ ให้กดค้างไว้นะอ่ะโอเคติดละไฟด้านบนขึ้นนะ ด้านบนมีไฟนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ body แบบธรรมดาไว้ก่อนเดี๋ยวมาลอง test speed กันนะ ปึ๊บ นี่นะฮะ เร็วเร็วมาก เดี๋ยวมัน dolly โดนเดี๋ยวผมจับดีๆกัน นี่นะครับ50 กิโลเมตรนะ เร็วนะตัวนี้ เดี๋ยวขอใส่เลยดีเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ ล็อกหัวท้ายแป๊บนึง นี่นะครับ ถนัดละคราวนี้50 กิโลเมตรนะครับตัวนี้ นี่นะฮะเป็น speed เร่งเร็วตามมือนะ ดูยางที่ยางนะฮะ บวม นะฮะถ้าเร็วเนี่ยดูที่ยาง ถ้ายิ่งเร็วยางจะยิ่งบวม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะสามารถปรับเรื่องล็อก speed ซ้ายขวาได้นี่นะฮะ ปุ่มบนนี่นะฮะปรับเรื่องซ้ายขวาที่มันกินได้นี่นะฮะ ค่อยๆปรับได้ปุ่มล่างเป็นตัวล็อก speed นะฮะ อันนี้ผมปรับ low นะฮะเวลาวิ่งสุดมันจะไม่แรงมากเอาไปฝึกเล่น ได้นะฮะ สามารถเอาไปให้น้องๆลองฝึกเล่นดูก่อนได้ นี่นะฮะ นี่นะ เร็วนะฮะตัวนี้เร็วนะ โอเค ก็นี่นะครับตัวนี้นะ รหัสอีกทีหนึ่ง144002จาก WL นะครับ WL Toy นะใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ นะครับที่ร้าน SYNK นะครับเบอร์ 0836133319 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ นะครับใครที่ดูผ่านทาง YouTube นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ